สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโครงการบ้านธนโชคค่ะ บ้านหนึ่งหลังไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้หรือบ้านปูนนะคะ เจ้าปัญหาเรื่องของปลวกก็ย่อมมีเกิดขึ้นได้หลาย ๆ ท่านจะมองเห็นปัญหาของปลวกเฉพาะบ้านไม้ แต่บ้านปูนก็สามารถมีปลวกตัวเล็ก ๆ ขึ้นได้และทำลายนะคะความสวยงามบ้านของคุณและรวมถึงปัญหาต่างๆอีกมากมาย ตรงนี้ค่ะ โครงการบ้านธนโชคก็มีระบบวางแผนจัดการปลวกตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ ตอนนี้แต้วก็อยู่กับเจ้าของโครงการบ้านธนโชคคุณสิทธิศักดิ์คริกศรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปกติแล้วคนจะกังวลเรื่องปลวกในส่วนของบ้านไม้ทำไมในส่วนของโครงการบ้านธนโชคจึงมองเห็นปัญหาปลวกกับบ้านปูนล่ะคะ
อืม เราปลูกบ้านเนี่ยบ้านไม้เนี่ยจะมีปลวกหรือเปล่าไอ้บ้านปูนอ่ะมันไม่มีหรอก
อืม อ๋อ
มันไม่ต้องเป็นจะต้องติดแต่ในมุมมองของผมในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของเนี่ยผมมองว่าการที่ผมอ่ะ
ค่ะ
ใส่สิ่งที่ป้องกันเรื่องของการปลวกไว้แม้แม้มันอาจจะไม่เกิดในบ้านปูนก็ตามเนี่ยผมก็
อื ม
safe คือว่าให้มันเป็นของแถมให้กับลูกค้าไปเลยครับเกิดมีจริงๆเราก็มีตัวระบบป้องกันไว้อยู่แล้วแต่แต่อย่างที่ท่านบอกแต่ท่านอย่างที่ท่านได้ทราบนะครับว่าปลวกชอบกินไม้แต่อนาคตเราก็ไม่แน่นะเพราะว่าในตัว
ค่ะ อื ม ค่ะ
ตัวของโครงสร้างมันมีบางวงกบมันก็เป็นไม้เหมือนกันเราก็ safe safe ไปในตัวเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย แล้วโครงการบ้านธนโชคนี่ป้องกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นนี่ยังไงคะ
พอขึ้นโครงสร้างเสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะวางแผ่นพื้นเราก็จะเดินระบบท่อ
ค่ะ ระบบท่อ
ท่อท่อที่มีท่อที่วางระบบปลวกเพื่ออัดน้ำยาเพื่อฉีดพ่นภายภายด้านล่างคือชั้นล่างเลยครับแต่ส่วนที่ท่อเนี่ยเราจะมีปลายปลายมันจะมีคล้ายๆเป็นสเปรย์
ค่ะ อื ม
สเปรย์พอวางเสร็จแล้วปุ๊บระบบขั้นตอนเสร็จแล้วบ้านเสร็จแล้วเราก็อัดน้ำยาเข้าไปเป็นสเปรย์เข้าไปเลยครับเพื่อฆ่าเลยภายในเลยครับผม
โอ้โห โครงการบ้านธนโชคมีทุกหลังระบบวางป้องกันปลวก
ถ้าเกิดพูดถึงตามหลักแล้วว่าน้ำยาฉีดหนึ่งครั้งเนี่ยมันได้อยู่เป็นปี ปีหนึ่งฉีดสักครั้งหนึ่งแต่น้ำยามันสามารถอยู่ได้มากกว่านั้นแต่ก็เราแนะนำว่าเออปีหนึ่งฉีดสักครั้งก็ไม่ไม่มากมายเท่าไหร่ผม
อืม ค่ะ คือเราวางท่อไว้แล้วนั่นเองนะคะ
ครับผมใช่
สามารถฉีดได้ดูแลกันตรงนี้ ไม่ให้ปลวกในขึ้นบ้านของคุณเลย
ครับใช่ครับ
อย่างนี้เราเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรที่มองเอ่อคุณศรีศักดิ์เล็งเห็นว่าจะต้องอยู่คู่กับตัวบ้านไปตลอดอะคะ
มีการติดต่อในส่วนติดต่อที่บริษัทนะครับที่มีความชำนาญเฉพาะด้าน
อ๋อ
ความชำนาญ เฉพาะด้านของเกี่ยวกับปลวกแล้วก็หลังจากที่เขามาติดตั้งเขามีเขาเรียกว่าใบใบรับรอง
ค่ะ อ
รับรองเลยว่าปัญหาต่างๆเนี่ย
ืม
มันจะไม่เกิดขึ้นหรือว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นทางบริษัทที่มาทำการติดตั้งก็จะรับผิดชอบในส่วนตรงจุดนี้ด้วยครับทุกหลังเลยครับผมอย่างที่ท่านได้เห็นนะ คานด้านล่างนะครับคานด้านล่างที่วางไว้เนี่ย
ค่ะ
ท่อจะเดินเกาะด้านล่างเลยซึ่งระดับอ่ะคานชั้นล่างกับชั้นบนจะห่างกันอย่างที่เห็นว่าประมาณไม่เกินเมตร
อ๋อ
ไม่เกินเมตรแต่ถ้าเกิดช่วงกลางที่เราวางไว้เนี่ยชั้นหนึ่งกับชั้นดินเนี่ยก็คือประมาณสัก
ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบ เซน
อืม
จะเกาะจะเกาะตามคานด้านล่างทั้งหมดเลยซึ่งซึ่งอย่างที่โชว์ให้เห็นนะครับ
ค่ะ อ๋อ ขนาด อ๋อ คือจริงๆปกติแล้วปลวกเนี่ย คือขึ้นมาจากพื้นดินข้างล่าง
ใช่ครับ
ถ้าเรากำจัดพื้นเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช่
ข้างบนก็ไม่มีปัญหาแล้วอ๋อ
จะไม่เกิดขึ้นใช่ครับถูกต้องครับครับ
ตรงนี้นี่เองนะคะ ป้องกันขนาดนี้แล้ว ถ้าในกลุ่มของลูกค้าอย่างนี้นี่แบบว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มมาหรือเปล่าคะ
อ๋อสำหรับเกี่ยวกับระบบเรื่องของการกำจัดปลวกนี่คือการเดินระบบท่อทั้งหมดแล้วก็การอัดน้ำยาในครั้งแรกนี่คือทางโครงการจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้เลยถ้าเวลาผ่านไปอีกปีหนึ่งที่ซึ่งจะต้องมีการอัดครั้งที่สองเนี่ยอัดน้ำยาครั้งที่สองเนี่ยก็คือจะต้องเป็น
ค่ะ ค่ะ อื ม
ทางลูกค้าก็จะเป็นผู้เสียค่าใช้จ่ายตรงจุดนั้นเอง
แล้วในเรื่องของการบริการล่ะคะ
การบริการนี่เรามีชุด service ให้อยู่แล้วมีเบอร์โทรอยู่แล้วถ้ามีปัญหาปุ๊บนี่โทรหาได้เลยก็
อ๋อ ติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยครับผม
และที่สำคัญค่ะ ลูกค้าท่านใดที่บอกอยากจะชมบ้านตัวอย่างและการก่อสร้างหรือดูวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดให้คุณสิทธิศักดิ์ บอกทางลูกค้าเลยค่ะ
เริ่มต้นที่ฝั่งเซ็นทรัลแล้วกัน
เซ็นทรัลค่ะ
แล้วก็ขับรถตรงมาจะเจอสี่แยกสี่แยกไฟแดง
สี่แยกไฟแดง
สี่แยกนั้นก็สี่แยกบ้านกลาง
สี่แยกบ้านกลางนะคะ
ให้เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาค่ะ
พอเลี้ยวขวาจากสี่แยกนั้นประมาณสักกิโลกว่า
กิโลกว่าๆ
กิโลกว่าก็จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้านซ้ายเลย
ในวันที่ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคม จะมีมหกรรมคนรักบ้านครั้งยิ่งใหญ่ในจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเรียกได้ว่าในภาคเหนือตอนล่างเลยทีเดียวนะคะ โครงการบ้านธนโชคก็จัด ร่วมในบูธของโครงการ Home Lover ด้วย
ใช่ใช่ครับ
และโปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับงาน Home Lover ตรงนี้
ห้าวันนี้ก็ จะมีอัตราส่วนในการลดแน่นอน
โอ้
ถ้าแต่ต้องแต่ต้องมาคุยกันแต่ต้องมาคุยกันแน่นอนครับ
สิบสองถึงสิบหกมีส่วนลดพิเศษ
ครับ ครับ
สำหรับโครงการบ้านธนโชคแน่นอนซึ่งไปพบกับคุณสิทธิศักดิ์ได้เลย
ใช่ผม สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปครับผม
และในสัปดาห์หน้าค่ะ เราจะมาดูในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เต้าและคุณสิทธิศักดิ์ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ